ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือ ให้ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง หวยเด่นในหนึ่งหกอีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง หนึ่งตุลาคม โปรดใช้ วิจารณญาณ ในการ รับชม รับฟังด้วย เราไป ชมกันเลยใบนี้เอ้ยล่ะ เบ่งปันวิ่งตัวเดียว เบ่งปันวิ่งแปดตัวเดียว เบ่งปันวิ่งตัวเดียวแปด วิ่งแปดตัวเดียวนะ และก็คู่ แปดศูนย์แปดศูนย์คู่เดียวท่านผู้ชม แปดศูนย์คู่เดียว แปดศูนย์คู่เดียวนะ เอ้ยล่ะ เอ้ยล่ะเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับ จุ๋มจัดให้ เบ่งปันเด่นสี่กับหก ห้าสามเจ็ดหกสี่สองสามแปด หกสองศูนย์สี่สามศูนย์สี่หก ศูนย์สามหกห้าสามหนึ่งศูนย์สามหก ท่านผู้ชมจุ๋มจัดให้ จุ๋มจับให้นะ ก็ ขอบคุณนะขอบคุณแนวทาง ไปต่อครับผมใบนี้ เอ้อยหล่า ย่าศรีปทุมมานะ ย่าศรีปทุมมา ก็แบ่งปัน สามแปดศูนย์ สองสี่ศูนย์ สองสี่สาม แปดศูนย์ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่สาม เด่นล่าง สองหนึ่งสองเจ็ด สองหนึ่งสองเจ็ดนะท่านผู้ชม ก็ ขอบคุณจริงๆข้อมูล แนวทางที่แบ่งปันอย่างเรียวนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับแบ่งปันหนึ่งหกแปด สองสี่ศูนย์ หนึ่งหกหนึ่งแปด สองศูนย์สองสี่ สองศูนย์สองสี่ ใบนี้ครับผม ส่วนตัวใบแดง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ สองสี่ สี่ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์สี่ สองสองสี่นะ จับศูนย์ยาวๆ จับศูนย์ยาวๆนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมนะเป็นกำลัง เจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับผม เอ็กนัน เอ็กนัน แบ่งปันสามกับเจ็ด ห้าสามสอง หกแปดเจ็ด สามห้าสองสี่ สามสองหนึ่งสี่ สองห้าเจ็ดหกแปดเจ็ดนะ เอ็กนัน ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชม ใบนี้ก็แบ่งปันทางหลักร้อย หลักร้อยชูน สามห้าหก หกสี่หก เดี๋ยวท่านใหม่นี้ไม่ชูนนะหกหนึ่งสองแปด หกหนึ่งสองแปดนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผม ไม่ชูนนะไม่ชูนนะหกหนึ่งสองแปด จับชุด หกหนึ่งสองหกหนึ่งแปดหกสองแปด หกหนึ่งสองหกหนึ่งแปดหกสองแปด แบ่งปันสามชุดนะสามชุด ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วเนาะ ก็แบ่งปัน พันหกสี่ พันคู่หกสี่ พันคู่หกสี่สี่หก หกสี่สี่หกนะท่านผู้ชม เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผมเบ่งปันอีกแล้วนะ สามแปด สามสี่สี่แปดสี่สามแปด สามแปด สี่สามแปดสามสี่สี่แปด วิ่งสามตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้ตัวเดียวสกายเบ่งปัน อดีตที่แล้วดับหลัก หน่วยบนดับเจ็ด หกสี่หกพันนะ หกสี่หกสรุปแล้วพัน หกสี่หกสรุปแล้วพัน ในทันใหม่นี้ครับดับสี่ ในทันใหม่นี้ก็เบ่งปันดับสี่นะท่านผู้ชมนะ ดับสี่นะ ดับหลักหน่วย ดับหลักหน่วยตัวเดียว ต่อไปครับผมเพชรสุพรรณ เพชรสุพรรณ เบ่งปันแนวทันบน ห้าหกแปด เบ่งปันห้าเบ่งปันหกแล้วก็เบ่งปันแปด ห้าหกแปดนะสามตัว เบ่งปันสามตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมสิบหน่วยบน สองสูตรชูนสิบหน่วยบนสองสูตรชูน สองสูตรชูนแปดนะชูนแปด สองสูตรชูนแปดตัวเดียว สองสูตรชูนแปดตัวเดียวนะ ต่อไปครับผมใบนี้ทองก้อนเพชรสุพรรณเต็มสิบหน่วยบน เต็มสิบหน่วยบน อดีตผ่านยาวยาว อดีตผ่านยาวยาวนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ่งปันอีกแล้วเบ่งปันอีกแล้วนะ หกเจ็ด เก้า หกเจ็ดเก้านะ หกเจ็ดเก้า สองสูตรนะท่าน สองสูตร เดี๋ยวท่านที่แล้วก็ผ่านศูนย์ เดี๋ยวท่านใหม่นี่ก็เบ่งปันหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองหกเจ็ดเก้า ชูนหกเจ็ดเก้านะ ทองก้อนเพชรสุพรรณ เจ้าของแนวทาง ต่อไปครับแนวทางดับบนทองก้อนดับแบบ สองตัวนะดับแบบสองตัว ดับสี่ ดับหนึ่ง ดับสี่แล้วก็ดับหนึ่งนะ ดับสี่ดับหนึ่งดับสองตัว ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมนะเป็นกำลัง ใจกำลังเจอกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางกำลังวันสี่ห้าหก สี่ห้าแล้วก็หกนะท่านผู้ชม สี่ตัว สี่ห้าแล้วก็หกนะ ต่อไป ครับผม โซสนามบิน แนวทางคู่สองตัวท่านผู้ชม ก็แบ่งปันสองสี่สองหก สองเก้าเก้าสองหกเก้าเก้าแปดสี่แปดหกแปด เป็ดคู่ แบ่งปันเป็ดคู่นะ แบ่งปันเป็ดคู่ให้ พิจารณา ต่อไป ครับผมใบนี้ หนุ่มเหนือเบ่งปันสองแปดหก แปดหก แปดสี่เจ็ดสอง สองแปดหกแปดหกแปดสี่เจ็ดสอง ต่อไป ครับผมใบนี้ชุดเดียวสองตัวล่าง เบ่งปันหกแปด เบ่งปันหกแล้วก็แปดนะท่านผู้ชมหกแปด ก็แบ่งปัน คู่เดียวนะแบ่งปันคู่เดียว ต่อไปครับผมใบนี้คู่เดียวสองตัวล่าง ห้าเจ็ด ห้ากับเจ็ด ห้าเจ็ดนะ คู่สองตัวล่าง ขอบคุณอย่างแรงเลยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับอเต่า อเต่า กระเบ่งปาน ชุดสามตัวเจ็ดหกแปด เจ็ดหกสี่หกสี่แปด สี่หกหกแล้วก็ห้าสี่สี่ ก็ เบ่งปันห้าชุดนะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ เอ้ยล่ะ ชุดเน้นสามแปดศูนย์ แปดศูนย์ และก็ล่างสองหนึ่ง สามแปดศูนย์แปดศูนย์ล่างสองหนึ่งเอ้ยล่ะ เอ้ยล่ะเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยล่ะ อีกแล้ววิ่งแปด สี่แปดศูนย์ ห้าแปดศูนย์แปดศูนย์สามแปดศูนย์วิ่งล่างสอง สองห้าสองศูนย์สองหนึ่งเอ้ยล่ะ เอ้ยล่ะนะ ไปต่อครับผมใบนี้สองตัวบนสามหก สามเจ็ดสามเก้าสามศูนย์สามสี่ สี่หกสี่เจ็ดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่สี่ ห้าหกห้าเจ็ดห้าเก้าห้าศูนย์ห้าสี่ หกหกหกเจ็ดหกเก้าหกศูนย์หกสี่ เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่สองตัวบนนะธนพัฒน์ เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ใบนี้ครับแนวทางสามตัวบน สองสามหนึ่งเก้าสามสี่สามห้าแปด เจ็ดสามหกสามสามศูนย์ หนึ่งสามห้าสองสามสี่ศูนย์สามหกสามเจ็ดเก้าแปดสามแปด ต่อไปครับใบนี้เซียรท่าทราย ก็แบ่งปันเจ็ด รองแปดนะเด่นเจ็ดรองแปดท่านผู้ชม เด่นเจ็ดรองแปดเซียรท่าทราย เบ่งปันอีกแล้วนะเบ่งปันอีกแล้วไปต่อกระผมใบนี้สกอยสิบหน่อย หนึ่งสองสามชุดสามเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดสอง สามเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ด แปดนะท่านผู้ชม ก็ ขอบคุณ ขอบคุณแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ก็ ม่ำ ม่ำ ม่ำนะ กระเบ่งปัน เป็ดเก้าแปดและก็เก้า แปดและก็เก้านะ ใบนี้ครับแนวทางสองตัวล่าง ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งแปดสองเจ็ด หกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์นะท่านผู้ชม สองตัวล่างนะสองตัวล่าง ไปต่อครับผมใบนี้เอ้ยดังเม็กไซ เบ่งปันทานสิบหน่วยโบนสามสี่หนึ่งสอง สามสี่หนึ่งแล้วก็สองอดีตผ่านนะ อดีตผ่าน อดีตสรุปแล้วผ่าน ไปต่อครับผมใบนี้ ใบนี้ครับสิบหน่อยสิบหน่อย เอ็กเพน พ่อใหญ่คำแสง เจ็ดแปดเก้าศูนย์ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ท่านผู้ชม ท่านใดที่ ติดตาม เอ็กเพน ก็จัดไปนะ ขอบคุณ ข้อมูลแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ท่านผู้ชมคลิปนี้เราคงเจอกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม